Hey, hey, hey. Your lipstick stains.
สวัสดีครับ นี่วันนี้จะพามาเล่นเกมเซิร์ฟนอกนะครับ ก็คือเกม Getamped2 นะครับ
แอม
เซิร์ฟ US นะครับ
<laughs>
อันนี้ก็ตัวผมนะครับ เพิ่งเล่นมาวันนี้ไม่กี่ชั่วโมง อันนี้ก็พีทคุงนะครับ พีทกากาก
เอ้ยเพิ่งเล่นเองนะเพิ่งสมัครไอดีตะกี้เองอะ
โอเค พูดดังๆหน่อย
อ้าว
โอเคมา
หมด
เดี๋ยวขอมาเช็ค quest ก่อน
เปลี่ยน sound ดิวะ ไอ้ยปิด sound ดิ
อะไรเนี่ย ลองใช้อีโมคอนนี่ด้านล่างอ่ะ
<laughs>
<laughs>
ตั้งเฟ้ยเอาลุกไงวะ
เฮ้ยร้องไห้
<laughs>
โอเค พีทไปซื้อของก่อนไป
ไม่มีตังค์เฟ้ย มันบอกให้มาสปินสแควร์
ไปทำ quest ดิ ทำ quest
ก็มาแล้วมันไม่เห็นบอกให้ทำอะไร
กลับไปที่ My Room อ่ะ มันจะมีข้อความมา
ไปที่มารูม
อันนี้ก็เป็นห้องกากาของผมนะครับ ไม่มีอะไรมาก
เฮ้ยทำไมไม่ add เพื่อนมาเฮ้ยมีคนมาเฮ้ย hello เฮ้ยเฮ้ยเมกาฟอร์เฮคิว
อะไร มันมีวันที่ได้ของด้วย
รู้เฟ้ยไม่เคยเล่น
เอาเหรอ
เคยดิเคยเล่นทุกเซิร์ฟเลย What's going on
มันรับของยังไงอ่ะ
อ่ะ จำไม่ได้เฟ้ยมันจะเล่นนานแล้ว
อ๋อ รับได้แล้ว รับได้แล้ว มัน โอเค สงสัยต้องออนทุกวันแล้วนะเนี่ย
Yes มันมีคำว่า come on มัน come on มันคืออะไรเจมส์ come on
อะไรคือคอมมอน
ครับ come on นะ come on come on ตรง map อ่ะเอ้ยตรงจะไปเอ้ยนี่ไงมันมีสัญลักษณ์ quest
ฮะ
มันมีสัญลักษณ์ quest เฟ้ย
ไม่รู้ ไม่รู้
เฮ้ยใครวะที่ใช่ไหม
ไป shop ดิ พีอะไรเนี่ย เพลียมาร์เก็ตเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไพ่มาร์เก็ตอะไรนะเหรอ
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เจอใครไม่รู้อ่ะ ใช้ดาวกระจาย
เฮ้ยโอ้ย
พีทระวังเป็นเหมือนเขานะ
ฮะ
อะไรซื้อชุดแล้วได้ไอตัวอาชีพอื่นอ่ะ
อ๋อ เรารู้อยู่ว่ามันใส่ตัวไหนได้เฟ้ย วันนี้ฉลาดอยู่ครับ
เหลือ760แล้ว
อ๋อมันบังคับให้ซื้อของว่ะ
ฮะ
มันบังคับให้ซื้อของ
อ๋อมันไม่ซื้อให้เราอันมันแค่อะไรนะเป็น
ตัวอย่าง
เออนั่นแหละประมาณนั้น
Hello ชาปอง
อยากได้อาชีพนินจาว่ะ399ซี
เออมันเคยแจกสีนะ
เคยเหรอเท่าไหร่
เลย ตั้งนานแล้วก็เคยเล่นนานแล้ว
มันเท่าไหร่ล่ะ แจกเท่าไหร่
เออ จำไม่ได้ แต่ว่าเคยซื้อตัวมาตัวหนึ่ง ตั้ง2,000เฟ้ย
อันนี้ก็เป็นซีโอ้โหกาชาปอง
ซื้อไอเทมอะไรโหดๆไปดีวะ เก็บตังค์อีก1,000ดีไหมเนาะ
ฮะฮะ
เก็บตังค์อีก1,000
ทำ quest ดิได้เงินเลยอะ5,000ประมาณ5,000อ่ะ
เจมมันเคยขายอ่ะ รูปมันเป็น snowman ขาย1 บาท
ฮะ
มันขาย snowman 1 บาท ตอนนั้นน่ะ
เหรอ ทำไมเขาเห็นมึงขาย3,000อ่ะ
ตอนนั้นมันขาย1 บาทตอนเราเล่นนะ
โอ้โหล็อกเลย
มันเป็นช่วงคริสต์มาส เดี๋ยวไปเก็บตังค์
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไปเทพแล้วค่อยถ่ายดีกว่ามั้ง ใครร้อง I am จุดจุดจุด อู้
มันเปลี่ยน skin ยังไงวะเนี่ยเห็นฝรั่งมันเปลี่ยนฟรี
มันเคยเปลี่ยนฟรีไง มันก็จำไม่ได้แล้วเฟ้ย
เคยเปลี่ยนเหรอ
เฮ้ย เปลี่ยนเป็นตัวอะไรในเกม เกมอะไรวะจำไม่ได้ มันบอกให้ไปมีกาฟอร์ด Hello I like to โอ้ตกใจ I like to help Make room ลงดันเจียนเปล่าเจม เมทัลเหล็ก ไม่เจอคนไทยเลยฟะ มีคนมาเคาะประตูอีก Hello สปินไล่ลาว
แล้วแต่ง skin ก่อนแป๊บนึง
เอ๊ะเราเคยแต่งกันมั่วใช่ไหม อีช็อตนินจาวิ่งด้วยความเร็วสูงแนว แนวแนว ปุ๊บปุ๊บ เกมนี้จะเป็นเกมที่ ได้ไทยป่ะเนี่ย
ถ่ายอยู่
ดูการแต่ง skin กากๆไปเลย เกมมิ่งไก่พิวริฟาย แต่ แอก ปีขี้แอกแอกอาบะ เฮ้ย แรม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  เอ๊ะทำอะไรวะตะกี้ เอ๊ะทำอะไรวะ เอ๊ะตะกี้มันซูมเข้า เกิดอะไรขึ้น
เออมัน save skin ยังไงเนี่ย
ไม่รู้จำมันอยู่ในมันขายในร้าน
ขายเหรอ
เออ
เอา แล้วจะไปเล่นกันยัง
เดี๋ยวเฟย
โอเคฮะต่อไปก็จะไปลุย dungeon กันนะฮะ เออแล้วก็เข้าห้องที่คุณพีชสร้างเลย Thailand Gay Show
<laughs>
2012 นี่ดิ
มันได้แค่นี้อะ มันใส่อะไรไม่ได้ละกดครับกด
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เลดี้
กดยังไง อ๋อ ready
กดยังกดแล้วโอเค
กดแล้วกดแล้ว
let's go
เอ้ยมีใครมาเนี่ย
let's NPC let's go show เฮ้ยวันนี้วาย
เอ้ยตัวอะไรอ่ะมีอะไรโผล่มาวะเนี่ย
โด กูกลัวแล้วมาตีกูเลย ตีกันได้ไหมฟะ
เออเอ้ยเอ้ย ตี
เฮ้ยทำไมตูไม่ได้ต่อยเลย
อ่ะ ฮะ
เฮ้ยรีเสียงแป๊บนึง
อาชีพนี้มันขยับอันนี้ว่ะขยับ
เสียงเกมดังไม่ได้เสียงเกมเลย
หน้าต่างไงไม่รู้อ่ะ
อุ้ยโก
เก็บเพชรเก็บเพชร
เก็บเพชรจะได้ทำไม่ตาย มาเอา มาเจอมา โอ้ย โอ้ดีกูทำไม
เฮ้ยโดนลุมแล้วเนี่ย
เอ้ยเราไม่ไปช่วย ใครไม่รู้ มันแหลกๆวะไหม เป็นระเบิดระเบิดเก็บเก็บเก็บ เฮ้ยหลบไประเบิดมาแล้ว อุ้ยระเบิด ว้าวมันพุ่งมาทางนี้
จัดการไอ้ตัวใหญ่แล้ว
ไอ้บอสเหรอ
วิตัวอะไรเนี่ยบอสปะเนี่ย
ไม่รู้
โดนแล้วโดนตุยแล้ว อุ้ยโอ้ยถ้าไม่ตายแรงว่ะ
Thailand เกโช เฮ้ยบอสมาบอสมา เกมมิ่งไก เอ้ย ทำให้ตายหน่อยมา เอาใส่ทำไม่ตายไม่โดน
เฮ้ยแหลกแหลก ไหนบอสบอส เอ้าทำไมตายไวจัง
เย้ได้ฆ่าเว้ยได้ฆ่าบอส
บอสตายไวว่ะ
อู้ได้ฆ่าบอสอู้ได้ฆ่าบอสอู้
เอออย่าบ่น
อู้ได้ฆ่าบอสอู้ได้บอสอู้
โอเค EXP เหรอ
เฮ้ยเวลอัพเย่เย่เย่
โอ้เขาอัพนานแล้วมันเปิดกล่องได้ใช่ไหม
ได้ของกากอะ
ได้ตะบองเพชรต่อปะเนี่ย
เดี๋ยว มีตังเท่าไหร่ดูยังไงนะ มาต่อเลยกดดิ หัวห้องอะกดนานแล้ว กดกดกดกูหลอก กดดิ เจมบอย กดดิเจม
เจมบอย
เกโช เอาละครับสวัสดีครับ
อันนี้ด่านใหม่เหรอ
ลูกโป่งครับลูกโป่งมาด่านไหม ไปทำอะไรวะเจม เฮ้ยขอเอ้ย NPC มันป่วนวะ แหลกแหลกแหลก เช็คไหม มา ไป
<laughs> ไอตัวพีกากนะ
เฮ้ยลืมหลีเสียงเกมว่ะ ลืมหลีเสียงเกม สกิมมิ่งก่อย ไม้ทำไม่ตายแล้วลบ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  ทำไม่ตายมาแล้ว
ถ้าไม่ตายกดยังไงนะ
กด XC เฮ้ยไม่โดน
กอง
ถ้าไม่ตายเสียกู เฮ้ยบอสมาบอสมา เฮ้ยคอมโบ
ตัวไหนวะบอส แป๊บนึงตัวไหนวะ
<laughs> ดูหน้าบอสดิ
อ๋อ โอเคพลังเวทศักดิ์สิทธิ์
เก็บตัวปกติกัน ค่อยหลอยบอส ตามไม่ตายเลย
เอาไม่โดน
เฮ้ยได้ฆ่าเว้ยวู้ได้ฆ่าบอสได้ฆ่าบอสได้ฆ่าบอส ได้ฆ่าบอสได้ฆ่าบอส ได้ฆ่าบอสได้ฆ่าบอสได้ฆ่าบอส
เฮ้ย
ฆ่าบอสได้ฆ่าบอส เจมคัดก่อนคัดก่อน คัดก่อนคัดยัง